สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่าน ชาวลัคนาราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายน สโลแกนของชาวลัคนาราศีพฤษภโอกาสมาทำมากสำเร็จมาก เดือนนี้เป็นเดือนพันธุ เดือนแห่งความมั่นคงชาวลัคนาราศีพฤษภคิดตั้งรกรากเปิดร้านในเรื่องการงานเห็นหนทางความก้าวหน้า เรื่องราวครอบครัวรู้ลู่ทาง พฤษภเป็นคนดื้อชอบทำอะไรทำใจตัวเองมาก บางสิ่งบางอย่างรอจังหวะเวลาด้วยนะคะ การเงิน ชาวลัคนาราศีพฤษภ งานดีเงินก็ดี เพราะว่าการงานของท่านเป็นเกษตร ยิ่งทำยิ่งสำเร็จตั้งใจทำสำเร็จแน่นอนมีความสุข 100% หมออ้อยขอบอกเลยนะคะ แล้วก็มีความชัดเจนในเรื่องการงานมากขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ ส่วนการเงินไหลมาอย่างต่อเนื่อง ระวังอุบัติเหตุเล็กน้อย อย่าเผลอเรอนะคะ ในเรื่องสุขภาพต้องดูแลให้ดี ไม่ใช่สนุกกับการทำงานจนลืมดูแลตัวเองพักผ่อนน้อยใช้ชีวิตแบบ hyper มากเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภไม่อยู่นิ่ง การเงินดี การงานก็ย่อมดีตามเงินจะเข้ามาตึมๆเลยค่ะ วันที่ 27 สิงหาคมดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชค จังหวะนี้ต้องจัดการเลยนะคะ จัดการทำตารางให้กับตัวเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภอุปสรรคเรื่องการติดต่อมีอยู่ การงานนะคะ อุปสรรคก็คือเกี่ยวกับเรื่องเวลาจังหวะการเจรจาติดต่อต้องรอบคอบ ความรัก ชาวลัคนาราศีพฤษภสำหรับคนมีคู่ต้นเดือนดาวปัตตนิอยู่เรือนพันธุเริ่มมีความคิดเห็นในทิศทางเดียวกันกับคู่ของท่าน ครึ่งเดือนหลัง 18 สิงหาคมสวรรค์มาเต็มๆเลย ได้ความมั่นคงในชีวิตนะคะ เพราะดาวอาทิตย์เป็นเกษตร ได้ดีแน่นอน จังหวะชีวิตเริ่มดีขึ้น ดาวอังคารเป็นดาวอังคารย้ายอยู่ปุตตะ และก็ดาวอังคารก็เป็นดาวปัตตนิด้วยนะคะ ปัตตนิปุตตะมีคู่อยู่แล้วไม่ต้องดิ้นรนหาเรื่อง มีแล้วมีอีกนะคะ ไม่ดีเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภเพราะฉะนั้นต้องซื่อตรงซื่อสัตย์เข้าไว้สำหรับคนโสดมฤตยูทับลัคนา ไม่ชัดเจนเสียทีคบคนนี้เลิกคนนี้คบคนใหม่คนเก่ามั่วไปหมดเลยนะคะ ให้โฟกัสไปเรื่องงานไปก่อนนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภจ๋าเรื่องความรักอย่าเพิ่งในเดือนสิงหาคมนี้นะคะคบดูใจกันไปก่อน หมออ้อยขอแนะนำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะคะ ให้ทำบุญหลอดไฟมีดโกนนะคะหรือถวายเทียนพรรษากับวัดเลยนะคะ ในช่วงนี้เทศกาลเข้าพรรษาพอดี หมออ้อยขอฝากคลิป 12 ราศีในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok และทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะ ติดตามชมได้ 3 ช่องทาง วันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 1 ชั่วโมงเท่านั้น ขอ 1 แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงส่วนตัวได้ที่ ID punyawat.oil โทร 098-855-6364 สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่าน มีพละกำลังที่แข็งแรงต่อสู้กับทุกสถานการณ์ได้ดีแคล้วคลาดปลอดภัย คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนาเฮงเฮงรวยรวยสมหวังสำเร็จทุกประการสวัสดีค่ะ